สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หวานจะพามาดูอยู่หนึ่งหัวข้อที่นักเรียนจะชอบเจอในการทำข้อสอบ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบ admission หรือว่าเป็นของจุฬาธรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยก็ตามแต่นะคะ ก็คือการที่เราใช้ relative pronoun ในการขยายสถานที่ ปกติเนี่ยเราส่วนใหญ่ก็จะจำกันว่าเห็นสถานที่ปุ๊บใช้ where ได้เลย แต่ว่าอย่าลืมว่า which สามารถขยายสถานที่ได้เหมือนกัน คราวนี้เราต้องมาดูกันแล้วแหละว่าระหว่าง which หรือ where จะใช้อันไหนตามเงื่อนไขไหนแล้วมันจะถูกต้องที่สุดโอเคไหมคะ ซึ่งตรงนี้อธิบายไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสองตัวนี้ก็คือ where และ which เราจะใช้ where ขยายสถานที่เมื่อสถานที่นั้นเป็น adverb of place นั่นก็หมายความว่าสถานที่นั้นน่ะเราแค่ต้องการบอกว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นที่ไหนเฉยๆ เราไม่ได้บอกว่าสถานที่นั้นเป็นประธานหรือว่าต้องการเน้นที่ตัวสถานที่นั้น แค่ต้องการบอกว่าไอเหตุการณ์นั้นน่ะมันเกิดขึ้นที่ไหนเฉยๆ ตัวอย่างเช่น I live in Thailand where many travelers visit each year. ฉันอาศัยในประเทศไทย ที่ที่มีนักท่องเที่ยวมากมายเลยมาเที่ยวในแต่ละปี ตรงนี้เราจะเห็นคำว่า visit ที่เป็นคำกริยาโอเคไหมคะ ตัวสีแดงคือคำที่เราต้องไปดูว่าควรจะใช้ which หรือ where ก็คือตัวสีแดงเป็นคำว่า Thailand เนาะ เราก็มาดูว่าประเทศไทยไปเที่ยวเหรอ หรือเขาแค่ต้องการบอกว่ามีมีนักท่องเที่ยวมากมายมาเที่ยวในประเทศไทย อย่างเช่นข้อนี้พี่หวานใช้ where เพราะว่าประเทศไทย Thailand ในที่นี้มันเป็นแค่ adverb of place ที่บอกว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวในประเทศไทยเฉยๆ แค่บอกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ไหน โอเคไหมคะ ไม่ได้บอกว่าประเทศไทยไปเที่ยวหรือว่าอะไรยังไง แต่ว่าอันที่สอง which เราใช้ขยายสถานที่เมื่อสถานที่นั้นเป็นประธานหรือเป็น subject นั่นเอง หมายความว่าเราต้องการเน้นที่ตัวสถานที่นั้นๆ นั่นแหละ เช่น I live in Thailand which has a lot of tourist attractions. อย่างตรงนี้พี่หวานใช้ which เพราะว่าคำว่า Thailand ตัวสีแดงเป็นสิ่งที่ถูกขยาย และในประโยค relative clause เราบอกว่าประเทศไทยนั่นแหละ เป็นสถานเอ่อเป็นประเทศที่มีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่มากมาย ประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เราเน้นที่ตัวประเทศไทย ไม่ได้บอกว่าอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยในประโยคนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแตกต่างก็คือถ้าเป็น where นะ สถานที่นั้นเป็นแค่การบอกตำแหน่งว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ไหน แต่ถ้าเกิดเป็น which หมายความว่าเราต้องการเน้นที่ตัวสถานที่นั้นๆเลยนะคะ ไปดูอีก สี่ ตัวอย่างในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ โอเค เรามาต่อกันที่สไลด์นี้นะคะ สไลด์นี้ตัวอย่างที่ หนึ่ง The restaurant where my cousin works is really expensive. ร้านอาหารที่ญาติของฉันน่ะทำงานอยู่นั้นแพงมากๆเลยนะ เช็คกัน ตัวที่ถูกขยายคือตัวสีแดง restaurant ร้านอาหารสถานที่เนาะ แต่ว่ากริยาของเราคือคำว่า works นั่นก็คือทำงาน ข้อนี้เราไม่ได้บอกว่าร้านอาหารทำงาน แต่เราบอกว่าใครบางคนอะที่ทำงานในร้านอาหารนั้นโอเคไหมคะ แสดงว่าคำว่าร้านอาหารเนี่ยมันเป็นแค่การบอกตำแหน่งเฉยๆว่าลูกพี่ลูกน้องของฉันเนี่ยทำงานที่ร้านอาหารนั้นโอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องใช้เป็น where ตัวอย่างที่สอง My friend is taking me to a shopping mall which is huge. เพื่อนของฉันกำลังพาฉันไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่มันใหญ่มาก ประเด็นก็คือว่า is มันเป็น verb ของ shopping mall นั่นหมายความว่าประโยคนี้เราต้องการบอกว่า shopping mall นี้แหละที่มันใหญ่ เราไม่ได้บอกแค่ว่าอะไรมันเกิดขึ้นที่ shopping mall โอเคไหมคะ เพื่อนพาฉัน เพื่อนกำลังพาฉันไปห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่มันใหญ่มาก ตรงนี้เนี่ยก็คือห้างนั่นแหละที่มันใหญ่โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเน้นที่ตัวประธานเลยอะที่เราเน้นที่ตัวสถานที่เลยอะเราใช้เป็น which นะคะ ตัวอย่างที่สาม Vegas is the city where I got married. Vegas เป็นเมืองที่ฉันแต่งงาน ตรงนี้ดูแล้วคำว่า city เป็นสิ่งที่ถูกขยาย แต่ว่าเราไม่ได้บอกว่า city ทำอะไร แต่เราแค่บอกว่าฉันเนี่ยแต่งงานที่เมืองนี้ เป็นการบอกตำแหน่งเฉยๆว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นี่นะ อันเนี้ยต้องใช้ where โอเคไหมคะ ต่อไปตัวอย่างสุดท้าย The bridge which was damaged by the hurricane is being rebuilt now. สะพานที่มันถูกทำลายไปโดยเฮอริเคนนั่นน่ะกำลังถูกสร้างใหม่อยู่ตอนนี้กำลังถูกซ่อมอยู่ตอนนี้ สิ่งที่ถูกขยายคือ bridge สะพานนะคะ สะพานเป็นตัวที่มันถูกทำลายโดยพายุเฮอริเคนนั่นแหละ เราไม่ได้บอกว่าอะไรเกิดขึ้นที่สะพาน แต่บอกว่าสะพานเนี่ยถูกทำลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องการเน้นที่ตัวสะพานสถานที่เราใช้เป็น which ในข้อนี้นะคะ ในสไลด์ต่อไปจะมีตัวอย่างเป็นแบบฝึกหัดให้ลองทำอยู่ ห้า ข้อนะคะ เดี๋ยวพี่หวานจะ add สไลด์ลงไปด้วย แล้วเราอะลองคิดลองทำกันเองดูก่อนนะคะ stop ไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็ลองทำให้มันเสร็จ ห้า ข้อนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวสไลด์ที่ สี่ พี่หวานจะเฉลยให้พร้อมมาบอกว่าทำไมถึงตอบข้อนี้ โอเค อันนี้จะเป็นสไลด์ที่มีแบบฝึกหัดอยู่ ห้า ข้อนะคะ เราลองดูนะ คือเราสามารถเช็คจากตัวสีแดงก็ได้ แล้วก็เช็คจากตัวสีเขียวที่พี่หวานเนี่ย mark ไว้ให้ ถ้าเกิดว่าตัวสีแดงแล้วดูแล้วเนี่ย มันแค่เป็นสถานที่ที่เขาต้องการบอกว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นที่ไหนเฉยๆ เราก็ใช้เป็น where แต่ถ้าเกิดว่าตัวสีแดงที่เรารู้สึกว่าประโยคเนี่ยเขากำลังพูดถึงไอ้ตัวสถานที่นี้อยู่เลย ไม่ได้บอกว่าอะไรเกิดขึ้นที่ไหน อันนี้ให้เราใช้เป็น which นะคะ ตรงนี้พี่หวานอาจจะอยากให้ stop ก่อนนะ ลองหยุดดูก่อน แล้วก็ทำให้มันเสร็จเรียบร้อย เสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปเฉลยในสไลด์ต่อไปกันค่ะ โอเค ตัวนี้เป็นตัวอย่างอ่าเป็นเป็นคำตอบของ exercise ของสไลด์ที่แล้วนะคะ ทั้งหมด ห้า ข้อ ตัวสีน้ำเงินจะเป็นตัวที่พี่หวานเฉลยเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันว่าทำไมแต่ละข้อถึงเลือกตอบข้อนี้ ข้อที่ หนึ่ง Do you remember the beach where we first met? คุณจำชายหาดที่เราไปเจอกันครั้งแรกได้ไหม สิ่งที่ถูกขยายคือชายหาดตัวสีแดง beach เราไม่ได้บอกว่าชายหาดไปเจออะไร แต่เราบอกว่าพวกเราอ่ะเจอกันครั้งแรกที่ชายหาด ดูแล้วคำว่าชายหาดนี้เป็นแค่ตัวบอกตำแหน่งถูกไหม เราเจอกันครั้งแรกที่ชายหาด เราใช้ where บอกตำแหน่ง Number two, the restaurant which is at the corner is run by my uncle. ร้านอาหารที่อยู่ตรงหัวมุมนั่นน่ะถูกดำเนินกิจการโดยลุงของฉันเอง สิ่งที่ถูกขยายก็คือ restaurant นะคะ เขาบอกว่า restaurant อยู่ที่หัวมุม ตรงนี้เนี่ย restaurant ร้านอาหารอยู่ที่หัวมุม เราเน้นที่ตัวร้านอาหารเลย ว่ามันเนี่ยแหละอยู่ที่หัวมุม ไม่ได้บอกว่าอะไรเกิดขึ้นที่ร้านอาหารโอเคไหมคะ ร้านอาหารอยู่ที่หัวมุมเป็น subject เราใช้ which. Number three, I'm going to the cafe where I used to go. ฉันกำลังจะไปคาเฟ่ที่ฉันมักจะไปอยู่บ่อยๆ แต่ก่อน สิ่งที่ถูกขยายคือคาเฟ่ตัวสีแดง กริยาคือ used to go ก็คือเคยไปบ่อยๆ แต่ก่อนสมัยก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกัน คาเฟ่ไม่ได้ไปแน่นอน เราแค่บอกว่าฉันอ่ะมักจะไปแต่ก่อน ไปที่ไหนล่ะ ไปที่คาเฟ่ ดูแล้วมันเป็นแค่ตัวบอกตำแหน่งว่าอะไรเกิดขึ้นที่ไหน ข้อนี้ใช้ where. Number four, the factory which was shut down two years ago is currently functioning. โรงงานที่ถูกปิดไปเมื่อ สอง ปีก่อนอ่ะ ตอนนี้ดำเนินงานแล้วนะ หรือว่าตอนนี้เปิดแล้วนะ สิ่งที่ถูกขยายคือ factory โรงงานนะคะ shut down ถูกปิด เขาไม่ได้บอกว่าอะไรเกิดขึ้นที่ไหน แต่เขาบอกว่าโรงงานนั่นแหละ ถูกปิด ไม่ได้บอกว่าอะไรเกิดขึ้นที่โรงงาน โรงงานถูกปิด เพราะฉะนั้นคำว่าโรงงานตรงนี้เป็น subject เน้นที่ตัวสถานที่ใช้ which นะคะ สุดท้าย That's the famous Egyptian place which is known worldwide. นี่เป็นสถานที่ที่โด่งดังมากเลยของคนอียิปต์ที่ถูกรู้จักกันทั่วโลกไปเลย สิ่งที่ถูกขยายก็คือ famous Egyptian place นะคะ สถานที่ที่โด่งดังของชาวอียิปต์ถูกรู้จัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าอะไรเกิดขึ้นที่สถานที่นั้น เราพูดถึงตัวสถานที่นั้นเลยว่ามันเนี่ยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเลยนะ เราต้องใช้เป็น which โอเคไหมคะ เพราะว่าเน้นถึงตัวสถานที่นั้นๆ เป็นประธาน พี่หวานหวังว่าคลิปนี้อาจจะช่วยไขข้อสงสัยน้องๆหลายๆคนได้บ้าง ถ้ายังสงสัยตรงไหนอีก ข้อความมาบอกพี่หวานได้เลย แล้วเดี๋ยวพี่หวานจะอธิบายให้ โอเคไหมคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ